ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมขอแนะนำการเติมเกมรูปแบบใหม่นะครับไม่ต้องให้ ID เกม จะได้ไม่ต้องกลัวโดนแฮ็กนะครับเข้าไปสู่หน้า Setting นะครับเลื่อนลงไปข้างล่างจนสุดนะครับแล้วกดคัดลอกนะครับเราจะได้ Open ID หรือ ID ที่ใช้เติมเกมขึ้นมานะครับจากนั้นเนี่ยก็ทักเพจ 24 by M นะครับพิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยนะครับปลอดภัยและคุ้มมากๆเลยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมได้ทำการซื้อคูปองไป145 บาทนะครับได้มาถึง186 คูปองเลยนะฮะคุ้มมากๆเลยครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านซื้อขาย ID เกม ROV ราคาถูกนะครับแนะนำเพจนี้เลยนะครับแอดมินต้น TP7 มี ID ใหม่ทุกวันราคาเริ่มต้นแค่50 บาทเท่านั้นนะครับดูลิงก์เพจได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ
You are on the red team.
สวัสดีครับผมปอคนป่านะครับวันนี้เราอยู่กันในคลิปของฉีออฟเลนซึ่งฉีเนี่ยถือว่าเป็น fighter ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเกมนี้เลยนะครับและในเกมนี้เนี่ยเราก็อยู่กับฉีใน skin ของน้องแป้ง3ป่องนะครับและชนเลนกับเวเลสด้วยซึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมเป็น rank con โหมดโซโล่44 ดาวนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉีในเกมนี้เนี่ยจะได้กันยังไงเริ่มเลยครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
นะข้อนี้ก็ถามนะครับว่าฉีใช่ตัวจริงหรือเปล่านะครับตัวจริงครับตัวจริงครับแต่ว่าไม่มีเวลาตอบครับเพราะว่าใกล้จะบวกกันแล้วครับตอนนี้ ในการชนเลนกับเวเลสนะครับสิ่งสำคัญคือเราต้องเลือก2ก่อนเวเลสนะครับ เสียเลือดบ้างก็ได้นะครับเพราะว่าเราสามารถหาเลือดคืนได้อยู่แล้วนะครับ trade รอบนี้เราชนะ fight ไปนะครับ เลือดเราเหลือเยอะกว่านิดนึงแล้วก็เรา regen เลือดแรงกว่าทางเวเลสด้วยนะครับ
Sometimes a fight beats an argument.
มาถึงเริ่มต้นที่รองเท้ากาซีซีก่อนเลยนะครับแล้วก็ทางเพื่อนเราครับพยายามที่จะเข้าไปก่อกวนทางเลนกลางครับ แล้วก็ fight ค่อนข้างได้เปรียบครับตรงนี้เดี๋ยวเราขึ้นไป wave buff เลยครับ ปล่อย creep ทางเลนล่างทิ้ง
I don't care for fame,
ไว้ก่อนก็ได้นะครับตอน นี้นี่
but right now I need to feed my family.
เลือดทีมเขานี่เหลือน้อยกันมากเลยนะครับแล้วก็พยายามที่จะขึ้นมาเวทนะครับ เอาให้หมดป่าเลยครับโอ้เทนครับเข้ามาแบบนี้ครับเรียบร้อยครับโดนเสีย first blood ไปครับ นาคอสนี่ก็ยังเอา creep ได้อยู่นะครับแถมโล่สีด้วยนะครับ ในช็อตแบบนี้เนี่ยที่เรายอมเสีย wave ล่างนะครับเราต้องชัวร์จริงๆนะครับเราถึงจะขึ้นมาเวทนะ ไม่งั้นเนี่ยถ้าหากไม่ชัวร์นะครับเราขึ้นมาเวทแบบนี้เนี่ยเราจะเสีย creep ไปเปล่าๆนะครับ
Sometimes
เจอกับเวเลสตรงนี้ครับ
it's difficult.
ไล่ตีเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Has been defeated.
เวลาชนเลนกับเวเลสจริงๆเนี่ยคือเราจะต้องเก็บ skill หนึ่งเอาไว้นะครับเวลาเวเลสใช้ท่าปั่นนะครับแล้วก็ skill หนึ่งสวนเข้าไปนะครับ แล้วก็ในตอนนี้ creep เลนล่างถูกเคลียร์แล้วนะครับเราก็เลยมาตีปูแทนนะ เพราะว่าทางบัตเตอร์ไฟครับเอา creep หมดแล้ว แล้วก็เหมือนพยายามที่จะดัก buff ฟ้านะครับเดี๋ยวเราเอา Dark Slayer ก่อนนะ ครับ
Carry on my ancestors.
โอเคครับได้ทาง Dark Slayer แล้วครับเดี๋ยวเรามาต่อ creep เลนล่างนิดนึงครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเติมนะ โอ้เวเลสครับ พยายามตีสวนด้วยนะครับอย่าให้เขาทำเราฝ่ายเดียวนะ
Our Dragon Lane Tower is under
An enemy has
เจอรอเลี้ยวตรงนี้ครับรอเขาพูดอีกทีนึงครับแล้วเข้าเสียบตรงนี้ครับตีเข้าไปครับก็เรียบร้อยครับ แล้วเวเลสเข้ามาเติมครับโอ้โหเราไม่โดนใครเลยครับตรงนี้ <laughs> เรียบร้อยครับ แต่ ulti เข้ามานี้ไม่โดนใครเลยนะครับสบายเลยแบบนี้แล้วก็ทางนาคอยครับเข้าไปปวดทำ buff ฟ้าครับแต่เจอลาวิลครับต่อไปเยอะพอสมควรเลยนะ ขี่ creep ไปเอาเรื่องนะครับเคลียร์เสร็จแล้วปุ๊บเดี๋ยวเราก็
Sometimes a fight
มาต่อทางมังกรนะครับซึ่งมังกรเนี่ยให้ค่า
beats an argument.
XP แล้วก็ ให้เงินเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ อธิบาย skill ของฉีกันนิดนึงนะครับทุกครั้งที่ฉีใช้ skill เนี่ยก็จะได้รับมา2 stack นะครับซึ่งพอได้ stack ปุ๊บเนี่ยจะทำให้ฉีตีธรรมดาแล้วจะติดดูดเลือดนะครับ
Family first.
พร้อมกับเสริม damage ให้กับฉีด้วยนะครับหลังจากการใช้ skill นะ แล้ว creep เข้าเลนล่างครับเจอไปแล้วตรงนี้ครับ เก็บ skill หนึ่งเอาไว้นะครับรอเขาปั่นก่อนนะ เขาปาดเสร็จปุ๊บไล่เสี่ยวเข้าไปครับตีมาตรงนี้ครับต่อ combo เลยครับ ตามด้วยตีอีกทีนึงครับแล้วตามด้วย skill หนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
Defeated an enemy.
เวเลสนี่สู้ฉีไม่ได้เลยนะครับเอาจริงเนี่ยถ้าหากชนอะไรกับเวเลสนะครับสิ่งสำคัญก็คือการใช้ skill หนึ่งครับเพื่อเข้าไปคุ้งในนะครับซึ่งทำให้เวเลส เนี่ย
I need it to feed my family.
ปั่นไม่ได้นะครับซึ่งก็จะทำให้ฉีได้เปรียบกับเวเลสตรงนี้นะครับ ตัด creep ด้านหลังเลยนะครับเพื่อความเร็วครับแล้วก็ทางบัตเตอร์ไฟครับเจอเทนถ่ายครับ
An ally has been defeated.
เดี๋ยวรอตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่า creep มันจะเข้าแล้วนะ
I must carry on
โอ้แต่ว่า ทางบัตเตอร์ไฟครับโดนลุมครับว่าจะเข้าไปเติมสักหน่อยแต่ว่ารวมไปก่อน
my ancestors' legacy. An ally has been defeated.
ครับ เดี๋ยวเดินหลบลงมาเลยครับแล้วก็เทนครับเลี้ยวไปทางซ้ายครับเราก็มาแอบนิดนึงครับ ดูลาดเราเขาก่อนนะครับตอนนี้ไปแล้วเลเวล6แล้วนะครับเรานำเขาอยู่แล้วนึงนะ แล้วก็ดูจากทิศทางการเดินนะครับเขาน่าจะไปเอาทางมังกรนะ
Sometimes
ครับ
life is difficult.
เจอไปแล้วตรงนี้ครับไล่เสียวเข้าไปครับโอ้ผักไม่โดนครับ ต่อเลือดไปก่อนนะครับ โอ้โหเวเลยครับมี buff ฟ้าครับ skill ออกรัวเหลือเกินครับ กลับมาเก็บแพ็คคิวกันนิดนึงครับเดี๋ยวไปสู้กันต่อครับ สู้ยากแค่ ระวังไว้ก่อนครับระวังไว้ก่อนนะครับเผื่อเขา flicker เข้ามาเสียบแล้วนะ
Slayer Lane Tower is under
และก็ตอนนี้เรากลืนขึ้นมาแล้วนะครับพอเสริมกับ skill 2ของฉีเนี่ยมันก็จะทำการลดเกราะลงไปเยอะมากเลยนะครับ
Family first.
แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาสู้กันอีกรอบนะครับเพราะว่าตอนนี้ skill เราพร้อมแล้วครับ มีครบทุก skill นะครับ ulti ก็มีครับ เวเลสปั่นแล้วนะครับไหลเสียบเข้าไปครับตามด้วย skill 2ครับหาจังหวะนิดนึงครับค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นครับตี creep นิดนึงครับเอาเลือดครับแล้วจังหวะนี้ครับผลักเข้ากำแพงครับตามด้วย skill 2ครับไหลหวดกันต่อครับและก็เรียบร้อยครับ เล่น offlane เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือการต่อนะครับแล้วก็ต่อยเขาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าเข้าไปบวกในตอนที่ skill เราไม่พร้อมนะครับซึ่งถ้าหากเราใช้ skill พลาดไปแล้วครั้งนึงเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือเราต้องพยายามออกจาก fight ให้ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเตรียมเอาป้อมกันนะครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเติมนะครับ โอ้แต่ว่าเพื่อนโดนปิดได้ไปลังครับถ้าเติมช้ามีเรื่องแน่ครับเดี๋ยวรอเราเลี้ยวโดดอีกทีนึงก่อนนะครับแล้วค่อยเข้านะครับ
Sometimes a fight beats an argument. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวจังหวะนี้ครับโดดเข้าไปก็อู้ตะพานมาโดนครับกดแช่แข็งเลยครับ หลบ skill ได้อยู่ครับไอ้นี่
Your team has destroyed a tower.
วอ skill มันนี่ครับไล่เสียงเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับตายหมดเลยครับ
An enemy has been defeated.
หลักสำคัญของการกดโซโล่นะ
An enemy has been defeated.
ครับให้แบบมันได้เปรียบนะคือผมมองว่าการเติมให้ไวเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ และนาคอนี่เหมือนจะหนีมานะครับ เราแอบนิดนึงครับเขาน่าจะมองไม่เห็นเรานะกด skill 2มานี่ครับไล่เสียงเข้าไปครับโหแต่นาค่อยมีตีครับแต่ว่าโดน creep ยิงตายครับ <laughs> ได้ kill อย่างสบายเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขึ้นตัดเลือดมาต่อนะครับเพราะว่าเกมนี้มีตัวรีเลือดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เราเจอกับเวเลสด้วยนะครับเราก็จะเป็นที่ต้องรีบขึ้นตัดเลือดขึ้นมาไว้หน่อยนะครับ ตรงกลางมีบวกครับ ลาวิลเมียตีนะครับเดี๋ยวรอเขาเซตไฟให้นะ รอจังหวะกันนิดนึงครับและจังหวะนี้ครับ flicker เข้าไปเสียบครับแล้วก็เรียบร้อยครับทำเวเลสไปได้ครับ
Fist is fluid.
เอาเลือดคืนก่อนนะครับ ตอนนี้เราหมด skill แล้วนะครับแล้วก็ทางเลนล่างค่อนข้างโล่งนะครับเดี๋ยวผมวนกลับไปเอาป้อมดีกว่านะครับ
An enemy has been defeated.
เลือดทางรถนี่เหลือน้อยเหลือเกินครับออกมาตี creep ป่าก่อน เจอกับล้อเลี้ยวครับ
Team has destroyed a tower.
บัตเตอร์ฟามาครับวันนี้ครับไล่เสียวเข้าไปครับแล้วผลักอัดกำแพงครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหพอผลักโดนนี่บอกเลยว่า
Your
ตายแน่นอนครับล้อเลี้ยว
a tower.
เดี๋ยวเรามาเอา buff ฟ้าต่อนะครับเพราะว่าฉี่ใช้มะนาวค่อนข้างเยอะนะครับถ้าได้ buff ฟ้านี่จะดีมากเลยนะ จะได้ไม่ต้องกลับบ้านนะครับ
Your team has destroyed a tower.
และก็ใน rank สูงๆนะครับจะสังเกตได้ว่าพอเกมเริ่มได้เปรียบนะครับเขาจะเริ่มพับสนามบุกเลยนะครับ ได้ว่าจะคอยตัด buff ตัดอะไรพวกนี้หมดเลยนะครับ จะไม่ค่อยปล่อยให้มีโอกาสฟาร์มเท่าไหร่นะซึ่งเวลาเกิดเกมนำนะครับเราก็พยายามที่จะ
Life is difficult.
บีบพื้นที่ในการเล่นนะครับซึ่งทำให้เราได้เปรียบในการเล่นมากๆเลยนะครับ และก็ถ้าหาในเกมที่มันได้เปรียบแบบนี้นะครับ เราพยายามที่จะเจาะเขาแต่เจาะไม่สักทีนะครับสิ่งที่เราควรจะทำนั่นคือการเอา Dark Slayer นะครับซึ่งพอเอา Dark แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรา on เลยนะครับซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เนี่ย Dark เกิดแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาทำ wave กันนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปเอา Dark กัน พอได้ Dark ปุ๊บแล้วก็ on เลยนะครับ แล้วก็ต้องการวิบวกครับเดี๋ยวไปเติมกันเลยครับ ดาวกิลเดอร์ครับอติโซนไว้อย่างสวยครับโอ้โหจังหวะนี้ครับไปทำไปเล่นไม่ได้ครับ
Ultimate.
โอ้โหเอลโซครับซูมันเอาเรื่องครับ
I must carry on my ancestors' legacy.
พยายามหาทางเจาะอยู่ครับตอนนี้ ตรงกลางมีนาคอยครับ นี่ผมต่อเทนยับเลยเนี่ย แบ่งพ้นกันได้ดีครับเจาะไม่ได้เลยครับ หาเลือดคืนนิดนึงครับตอนนี้ โหลาวิวครับ
Family first.
โดนต่อมาหน่อยครับเดี๋ยวขอมาฟังนิดนึงครับขอมาฟังกันอีกรอบครับ
Ha ha!
ว่าจะเอาดาไม่เอาสักทีครับ <laughs> เดี๋ยวดักนิดนึงครับ ทางโน้นเขาเริ่มมาเช็คนะครับว่าเราเอา Dark Slayer อยู่หรือเปล่านะครับ เป็นการรอจังหวะไปในตัวนะครับแล้วก็มีการเปิด map เข้ามาตรงนี้ครับ วนกลับเข้าไปอีกรอบครับเจอไว้แล้วตรงนี้ครับพร้อมนาคอยครับ ตรงนี้ถอยมาก่อนนะ เป้าหมายการดักตรงนี้คือนาคอสลอเรียลแล้วก็เวเลสนะครับ เดี๋ยวให้กิลเดอร์เนี่ยไปแทง Dark นะครับเราจะเป็นคนโซนให้นะครับ
Sometimes life is difficult.
แต่ว่าเห็นตัวเขาอยู่ข้างบนครับเพราะงั้นเราลงมาเอา Dark เลยครับ อ๋อแล้วบาสครับเข้าทางเราเลี้ยวครับแล้วไปทางเราเลี้ยวไปได้ด้วยครับ ตรงนี้รีบเอา Dark เลยนะครับ โหและนาคอยครับพุ่งมาครับแล้วแถมลาด buff ได้ด้วยครับอย่างนี้ต้องตามกันหน่อยครับระยะนี้อยู่ใกล้ๆเลยครับตามด้วย skill หนึ่งครับแล้วก็เรียบร้อยครับนาคอนี่พอไม่มี buff ฟ้านี่ความพิวลดลงเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ทีมเขาตาย3นะครับ แต่ว่าโชคดีตรงที่ทางเขามี Vanguard นี่แหละครับ บัตเตอร์ไฟครับเข้าไปบวกครับสร้าง space ให้ครับแต่ว่าไม่มี creep เลยครับ ตรงกลางมี creep ครับแต่ว่าทีมเขาเริ่ม
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ทยอยเกิดแล้วครับ ต้องเอาหน่อยนะครับตรงนี้ เอ้ยเชงเกือบแตกครับแต่ว่าได้ป้อมล่าไปครับ หลังจากขาจังหวะวนไปวนมาอยู่ตรงไหนครับได้ป้อมจนได้ครับ ต่อเลี้ยวนี่เจออินิตต่อยับเลยนะครับ ตรงกลางสาวครับนาคอสอยู่นี่ครับไล่เสียเข้าไปครับโอ้โหแต่สวยครับอติพลาดเลยผม คัดเอาไว้ครับ
Enemy has been defeated.
โอ้โหเทครับไถสวนนะอย่างงี้ ขาดนิดเดียวครับแล้วก็เรียบร้อยครับทางเทไม่ได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วครับเลือดเหลือน้อยเหลือเกินครับเดี๋ยวไปหาเลือดคืนกันครับ
An ally has been defeated.
ตัดบัฟแดงไปในตัวนะครับ ข้างบนยังพอมีคลิปครับไปเอาคลิปนิดนึงครับ หาเลือดด้วย ถ้ามีเวลานิดเดียวนี่คือแบบเลือดฉี่ก็ฟื้นขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ได้ดับแดงแล้วนะครับแล้วก็ชิ้นต่อไปจะ
An ally has been defeated.
เป็นก่อเกิดนะครับ
Your team has destroyed a
I must carry on my
โอ้พัฒนาบก
tower.
ancestors' legacy.
จริงๆครับตรงนี้
Retreat! Retreat!
ตัวต้นเกมทั้งนั้นทีมเรา <laughs> ถ้าจบไม่ลงนี่เลทเกมมีปัญหาแน่
Family first.
และก็ตอนนี้ดูทรงผมน่าจะต้องล่อให้กิลเดอร์นะครับเพราะว่ากิลเดอร์นี่น่าจะรับ damage ไม่ไหวนะ ให้กิลเดอร์เป็น คนซ้อนแทนแล้วกันนะครับ โห stun สวยครับตรงนี้ครับ โหโดเทนไทยครับล้างได้ดีครับตามด้วย skill 2ครับ ถอยมานิดนึงครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
โหบัตเตอร์ไฟครับ double kill เลยครับเยี่ยมเลยครับ ตีเลือดไปมากจริงครับแล้วก็ตอนนี้ครับ5คนครับแทบเลือดจะเต็มทุกคนเลยครับ แล้วนาคอสพยายามจะเข้าครับแต่ว่าเราเข้ามาตีโดนนาคอสเต็มครับไล่ผ่านเข้าไปครับแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหจอดนี้ นาคอสกำหมัดเลยครับ บัตเตอร์ไฟได้กด warp รัวๆครับแล้วก็อีนิกครับโอ้โห skill เป็นได้ kill ครับ
Legendary!
ใช้ item อะไรเนี่ย ได้ kill ตลอดเลยอีนิด <laughs> แรงจะจัดเลยนะ
Victory!
เกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอดู item ของอินิดแล้วนะครับแรงจริงๆนะ ใช่สายที่ผมเคยเล่นมาเนี่ยผมก็ไม่สังเกตเท่าไหร่ด้วย ก็ได้เป็นอันหนึ่งเหรียญทอง fighter ไปนะครับ โหเรตติ้ง 12.3 ครับไม่ตายทุกตัวครับเกมนี้ครับ
Self-enlightenment above all else.
โอ้ยิ่งใหญ่จริงๆครับ <laughs> ฉี กดไลค์ให้ทุกคนครับเล่นดีทุกคนครับอินิด kill ไป10ครับ อ๋อเล่นสาย Boomstick ครับ แล้วก็พลังแฝงเนี่ยเขาใช้เป็นพลังแฝงโล่นะครับชดเชยความบางจากการที่ไม่มีออกโกนี่นะ นี่แหละครับอินิดต้องเล่นสาย Boomstick ครับแรงจะจัดครับสายออกโกนี่ก็ดีนะมันทำให้อินิด ซ่าได้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นสาย Boomstick เนี่ยมันก็จะมีแรงกดดันต่อ ฮีโร่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแค่โดน skill 2ทักทางเนี่ยก็เลือดลดลงไปเยอะมากแล้วนะครับ ของอีนิดนะ เซตนี้น่าสนใจนะถ้าผมอาจจะทำคลิปก็ได้นะครับเขาเอาตัดเลือดมาก่อนแล้วก็ตามด้วยบูสติ๊กนะ แล้วก็ส่วนฉีก็เซต item ตามนี้เลยนะครับก็จำเป็นที่ต้องขึ้นลองกระดุดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยขึ้นตัดเลือดนะครับที่เหลือก็ตามเกมไปนะครับจะขึ้น damage ล้วนก็ได้หรือว่าจะออกแท้งหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าฉีไม่ใช่ตัว late game นะครับถ้ายิ่ง late เท่าไหร่จะต้องยิ่งเหนื่อยหนักพุ่มมากเท่านั้นนะครับเพราะงั้นถ้าหากเราเล่นฉีนะครับจบได้ก็จบแล้วกันนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.